สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการชนประเด็นและดิฉันวาสนาชอบชื่นค่ะคุณผู้ชมคะในเดือนเมษายนนะคะซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยแล้วก็ยังเป็นเทศกาลในช่วงของสงกรานต์ด้วยค่ะหลายครอบครัวก็จะใช้ช่วงวันหยุดยาวนี้ในการเดินทางกลับบ้านนะคะกลับภูมิลำเนาของตนเองค่ะในขณะเดียวกันก็จะมีหลายครอบครัวเช่นกันที่ใช้ช่วงนี้ในการเดินทางท่องเที่ยวออกไปยังต่างจังหวัดค่ะแต่ก็ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มของวัยรุ่นค่ะก็จะออกมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันในช่วงนี้ค่ะ และด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์บวกกับความคึกคะนองนะคะก็เลยทำให้เราได้เห็นภาพของสงกรานต์เลือดเป็นประจำทุกๆปีดังภาพที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้ค่ะ ระวังภัยไหลบางแสนมาตรการป้องกันภัยในวันสงกรานต์เลือด ภาพเหล่านี้เป็นภาพที่ชินตาไปแล้วสำหรับสังคมไทยเพราะถ้าเข้าสู่เทศกาลวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยแล้วเราอาจจะนึกถึงภาพการทะเลาะวิวาทของกลุ่มวัยรุ่นต่างๆขึ้นมาทันทีภาพการเข้าตะลุมบอนกันอย่างบ้าคลั่งของกลุ่มวัยรุ่นการใช้อาวุธแทบทุกอย่างมาทำร้ายร่างกายคู่อริกันแบบไม่คิดชีวิต และบางเหตุการณ์นั้นแย่กว่ามีการใช้ปืนยิงกันตายอย่างโหดเหี้ยมซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วในเทศกาลนี้และที่น่าเป็นห่วงอย่างมากก็คือเหตุการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้นแทบทุกพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะในจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากหมู่วัยรุ่นที่ชอบรวมตัวกันมาดื่มสุราแล้วเล่นน้ำในวันสงกรานต์นี่เอง จังหวัดชลบุรีของเรานั้นเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีผู้มาท่องเที่ยวเล่นน้ำในวันสงกรานต์เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะวันไหลบางแสนซึ่งเป็นวันที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เป็นวัยรุ่นเข้ามาเที่ยวกันเป็นจำนวนมากและจะนิยมนำรถกระบะมาสาดน้ำกันเป็นจำนวนมาก จึงเกิดปัญหารถติดขัดเป็นอย่างมากในทุกๆปีประกอบกับเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันเป็นจำนวนมาก เพราะชายหาดบางแสนในวันนี้นั้น เต็มไปด้วยกลุ่มวัยรุ่นที่มาเที่ยวกันทั่วทุกสารทิศและสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดเหตุทะเลาะวิวาท จนเป็นภาพชินตาของชาวบางแสนไปเสียแล้ว ทางรายการชวนประเด็นจึงได้พาคุณผู้ชมไปรับฟังแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหา หากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น และเราที่เป็นนักท่องเที่ยวนั้นจะทำอย่างไร หากต้องขอความช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่ไปรับชมกันเลยค่ะ
ในช่วงเราจะแบ่งเป็นสองช่วงนะฮะในช่วงแรกเนี่ยช่วงระหว่างที่ สิบสามถึง สิบห้า สิบสามถึงสิบห้านะซึ่งเป็น ก็ประชาชนก็จะมาลงเล่นน้ำสงกรานต์กันรวมที่บริเวณชายหาดเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะใช้กำลังตำรวจทั้งหมดประมาณร้อยคนแล้วก็อาสาสมัครจราจรอีกห้าสิบคนรวมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคน ส่วนอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่ทางเทศบาลได้จัดวันไหลคือวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับเอ่อเราซึ่งถือว่าเป็นวันที่มีประชาชนเข้ามาเที่ยวในพื้นที่จำนวนมาก ซึ่งแน่นอนเลยครับมันก็ต้องมีปัญหาของการจราจรปัญหาของอุบัติเหตุแล้วก็ที่สำคัญก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะวิวาทหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับประทุษร้ายเกี่ยวกับทรัพย์เราก็ได้ขอกำลังจากทางด้านกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีอีกเจ็ดสิบนายก็รวมเป็นทั้งหมดใช้ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด จะใช้วันละประมาณสองร้อยห้าสิบคนครับ
คือเตรียมกำลังเลยนะครับ
เตรียมกำลังไว้เต็มที่เลยฮะ
ครับในเรื่องของข้อห้ามในการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ เป็นมีอะไรบ้างครับ
เอ่อปัญหาใหญ่ก็คือในเรื่องของการดื่มสุรา ที่ทำให้มีปัญหาที่เกิดเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันนะครับก็ ก็เราจะเน้นในเรื่องของการป้องกันในในเรื่องของการปราบปราม เอ่อเรื่องของการป้องกันเป็นหลักนะครับเพราะเราเข้าใจว่าในช่วงวันสงกรานต์ทุกคนก็ต้องการมีมาเที่ยวสนุกสนานนะครับก็จะมีจุดตรวจแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็เราได้วางกำลังชุดต่างๆโดยเฉพาะก่อนที่จะเข้ามาในเขตชายหาดบางแสนเพื่อที่ถ้าเกิดว่า ดื่มเหล้ากันเมาจนเสียสติเราก็จะมีชุดของเราเนี่ยเข้าไปปรามหรือเชิญไป หรือว่าถ้าเกิดหนักกว่านั้นก็อาจจะเราจัดรถควบคุมผู้ต้องขังไว้แล้วเป็นจุดๆไปนะครับไว้บริการหรือว่าถ้า ป้องกันเหตุต่างๆได้คือก็ไม่อยากให้ดื่มเหล้ามากมายนะครับเพราะมันผิดกฎหมายนะครับ
อัตราโทษเป็นยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับ อ่าทะเลาะวิวาทกันยกพวกตะลุมบอนกัน และในส่วนของการดื่มสุราในขณะขับรถ หรือ อ่ามีการ เล่นอ่าแป้งโดยละเมิด
เออปัจจุบันนะฮะกฎหมายค่อนข้างที่จะ
คนอื่น
ชัดเจนแล้วนะฮะว่าในเรื่องของการดื่มสุรา ในขณะขับรถหรือว่าเอ่อ อยู่ในรถก็ผิดกฎหมายนะครับหรือการทำร้ายร่างกายหรือการใช้แป้งก็เป็นถ้ามันหนักมากเกินไปก็จำเป็นที่เจ้าที่จะต้อง ดำเนินคดีนะครับก็ก็ขอความร่วมมือว่าเอาพอสมควรเอาสนุกสนานตามจารีตประเพณีของเราครับ
ที่จะเกิดขึ้น
ในช่วงระหว่าง สิบสามถึงสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยนะครับเเราได้ทำป้ายประชาสัมพันธ์เส้นทางนะครับเส้นทางลัดแล้วก็เส้นทางที่จะ ไปชายหาดนะครับแล้วก็เส้นทั้งรวมทั้งหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ประชาสัมพันธ์ทั้งทางโรงพยาบาลสถานีตำรวจเราจะติดไว้เยอะเพื่อที่ให้ประชาชนซึ่งถ้าเกิดคนในพื้นที่ก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าคนนอกพื้นที่ซึ่งเข้ามาเที่ยวในพื้นที่จะมีปัญหาเหมือนทุกปีนะครับว่าจากการได้ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเข้ามาแล้วออกไม่ได้หรือว่ามีปัญหาแล้วไปบาดเจ็บหรือไปโรงพยาบาลไม่ถูกหรือมาที่โรงพักไม่ถูกหรือเราจะมีป้ายกำหนดเส้นทางไว้เยอะเลยฮะได้ประสานทางเทศบาลได้จัดการไปแล้ว ซึ่งก็สามารถที่จะสอบถามได้ว่าเส้นทางที่จะไป มาที่โรงพักสถานีตำรวจแสนสุขหรือไปทางโรงพยาบาลนะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์ที่จะติดต่อได้โดยตรงซึ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือเบอร์ ศูนย์ สาม แปด สาม แปด ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง ถึง สอง ซึ่งจะมีเจ้าที่วิทยุรอรับแจ้งเหตุได้ตลอดเมื่อเกิดเหตุปั๊บเนี่ยก็เราก็จะส่งชุดที่ใกล้ที่สุดเข้าไป ระงับเหตุหรือว่าไปช่วยเหลือ
เราได้รับฟังถึงมาตรการป้องกันของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้ว ในช่วงนี้เราไปรับฟังอีกหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญมาก ต่อการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุต่างๆ กับทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยธรรมรัศมีมณีรัตน์
ก็เบื้องต้นนะครับทางถ้าเป็นเวรรับผิดชอบของเรานะครับทั้งพื้นที่อำเภอเมืองชลบุรีแล้วก็แสนสุขแล้วก็พันทองนะครับเรา จัดส่งรถพยาบาลรถนอกเขตอยู่ตามเต็นท์บริการหลักซึ่งทางอำเภอเมืองหรือจังหวัดเนี่ยได้กำหนดไว้ตลอดทุกวันอยู่แล้วนะครับส่วนในพื้นที่ของสภ.แสนสุขที่เป็นที่น่าหนักใจของทีมงานนะครับก็คือว่าจะต้องมีการเล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งจะประสบปัญหาเกี่ยวกับ รถติดนะครับในการเส้นทางในการลำเลียงผู้ป่วยของเราเนี่ย เราได้มีการวางแผนนะครับได้ตั้งจุดบริการย่อยไว้บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวบางแสนนะครับหรือช่วงชายหาดบางแสนนะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวก พี่น้องประชาชนที่ เป็นผู้ป่วยหรือว่าเป็นผู้ประสบเหตุในเบื้องต้นนะครับก็จะนำมาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนในเบื้องต้นครับ จุดย่อยเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า จุดในเขตของอำเภอเมืองชลบุรีนะครับจุดหลักเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสี่จุดนะครับก็ส่วนของแสนสุขก็จะมีหนึ่งจุดนะครับมีของดอนหัวล่อหนึ่งจุดนะครับของบางทรายหนึ่งจุดแล้วก็แยกมาโป่งอำเภอพันทองอีกหนึ่งจุดนะครับก็ นะครับเจ้าหน้าที่ในปีนี้นะครับของทีมหลักของเรานะครับก็ ติดประสบปัญหานิดนึงนะครับก็เนื่องจากว่าเจ้าที่ บางท่านนะครับจะต้องเดินทางไปช่วยงานที่จังหวัดสตูลนะครับก็คือทางมูลนิธิเรามีงานที่จังหวัดสตูลในช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีนะครับก็ได้จัดสรรบางส่วนนะครับแต่ว่าคิดว่าสามารถที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะในเบื้องต้นนะครับเราจะ ส่งที่ถ้าเกิดในพื้นที่แสนสุขนะครับหรือบริเวณชายหาดบางแสนซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเราเบื้องต้นเราจะต้องส่งที่ม.บุรพาก่อนนะครับถ้าเป็นเคสที่ไม่หนักมากนะครับก็อาจจะลำเลียงโดยใช้มอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นทีมกู้ชีพของเรานะครับถ้าเป็นเคสที่หนักนะครับก็จะต้องหาเส้นทางพิเศษเพื่อที่จะเข้าณจุดเกิดเหตุให้ได้นะครับเพื่อที่จะนำรถ ambulance นะครับลำเลียงส่งนะครับถ้าม.บุรพา รถติดหนักนะครับก็จะ ส่งโรงพยาบาลชลบุรีหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนในจุดใกล้เคียงก่อนนะครับ
การเล่นน้ำด้วยความระมัดระวัง การให้อภัยหากเกิดการกระทบกระทั่งกัน ความไม่คึกคะนอง และการดื่มแอลกอฮอล์ที่ไม่ควรมากจนเกินไป เราทุกคนก็จะสามารถเที่ยวในวันสงกรานต์ด้วยความสนุกสนานและปลอดภัย ไร้ซึ่งอุบัติเหตุและอาชญากรรมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและทางรายการนะคะก็ขออวยพรค่ะในช่วงของเทศกาลปีใหม่ไทยกับสงกรานต์นี้นะคะให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขกายสบายใจร่ำรวยเงินทองด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะเมาไม่ขับนะคะแล้วก็ลดความคึกคะนองกันด้วยค่ะที่สำคัญใครที่เดินทางก็ขอให้มีสติก่อนสตาร์ทด้วยนะคะแล้วเรากลับมาพบเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับวันและเวลาเดียวกันแบบนี้ในรายการชนประเด็นค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันวาสนาชอบชื่นพร้อมด้วยทีมงานฝ่ายผลิตรายการช่องชลบุรีชาแนลลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ทางเทศบาลนะครับแสนแสนสุขนะครับก็ได้จัดงานครั้งนี้เป็นงานที่ ใหญ่โตพอสมควรนะครับซึ่งได้ร่วมกันหลายหน่วยงานนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีหรือว่า จังหวัดอื่นๆซึ่งใกล้เคียงนะครับก็มาเล่นร่วมกันเล่นน้ำ ในเทศกาลสงกรานต์นะครับร่วมกันที่จะ รักษาประเพณีอันดีนะครับของของของประเทศไทยนะครับแล้วท่านจะมาพบกับจารีตประเพณีเก่าๆโบราณนะครับที่ที่ทางเทศบาลได้จัดให้ ในเรื่องการรักษาความสงบในเรื่องการรักษาอุบัติ รักษาการ เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุนะครับทางสภ.แสนสุขซึ่งมีหน้าที่โดยตรงนะครับก็จะ พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะให้ช่วยจะช่วยเหลือประชาชนที่มาเที่ยวนะครับให้ได้รับความสนุกสนานแล้วก็มีความสุขในปีใหม่ของไทยตลอดไปครับ
ก็นะครับฝากพี่น้องประชาชนนะครับในการเล่นน้ำช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ การดื่มสุรานะครับก็งดนะครับเพื่อที่เราจะได้เล่นน้ำกันอย่างสนุกนะครับแล้วก็เรื่องการกระทบกระทั่งนะครับก็ ฝากถึงทุกท่านนะครับก็เราพี่น้องคนไทยนะครับก็มีอะไรนิดๆหน่อยๆก็ให้อภัยกันนะครับก็ ขับรถนะครับเดินทางนะครับกลับภูมิลำเนาครับก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ